เย่ มีเด็กเย่อยู่ข้างหลัง วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ Sheraton Hua Hin นะคะ มาเที่ยวหัวหินกันอีกแล้ว <laughs> นะ เดี๋ยว อ้าวเย่ไม่หาย เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ ว่าที่ Sheraton Hua Hin เป็นยังไงบ้าง มีเด็กตื่นเต้นอยู่ข้างหลังหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพมาฝากค่ะแม่แม่เที่ยวอีกแล้ววันนี้ อ่ะ หมวกค่ะ พาไปเช็คอินก่อนนะคะ ได้เป็นห้อง Ocean Suite นะคะ ห้องเราค่ะ มีห้องนั่งเล่น ก็
โอเค no no คุณลินอ่ะถ่ายไปถ่ายเก็บเลยเลยลูกสิ
โอ้ย สวยจังเลย <laughs> โอ้ไม่รู้ไปไหนแล้วค่ะ อันนี้ให้อะไร Poohlyn เหรอ
ดูดีดูดี
แล้วก็มีตรงนี้
เย่เย่เชียร์เล่
ห้องน้ำค่ะ
เล่เล่เล่
ก็ถือว่าห้องใหญ่เหมือนกันค่ะ คุณเลนไปไหนกันคะ หนูจะไปไหนคะ หนูจะไปไหนคะ บอกหน่อยค่ะ ไปคิดขับกันค่ะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหม เย่ก่อนเร็ว จะไปเย่ก่อน ยิ้มหวานสวยๆ เย่ <laughs> เหมือนบังคับ เหมือนถูกบังคับเลยนะ ฮะ ไหนยิ้มหวานก่อน ปิ๊งปิ๊งหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่สนใจหมามา เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าภายในคิดขับเป็นยังไงบ้าง ไปคิดขับใช่ไหมคะ โอเคก่อน เย้โอเค คุณลินชอบเลย Poohlyn เรียกหมาม้ายังคะ เรียกหมาม้าอ๋อ <laughs> Poohlyn จะเป็นไกด์ให้นะคะ คำม่อนเห็นไหมคะ <laughs> โอเคหมาม้ามาแล้วค่ะ ถึงห้องหรือยังนะ เปลี่ยนห้องค่ะ ลงมานอนด้านล่าง ให้มันติดบีชหน่อยค่ะ อันนี้เป็นมินิบาร์ในห้องนะคะ อันนี้ลืมถ่าย
โผล่ไหม
แล้วก็อันนี้ ดูซิภายในตู้เย็นมีอะไรบ้าง โอเค เยอะมากค่ะ ครบถ้วน ส่วนนี้เป็นตู้เสื้อผ้า ก็มีครบหมด มีสลิป มีผ้าคลุมร่ม ด้านนี้เป็นอะไร ด้านนี้ก็เหมือนกัน ส่วนด้านนี้เป็นอะไร เป็นตู้เซฟค่ะ อันนี้ก็เหมือนห้องด้านบนเลย แต่แค่ขยับลงมาติดสระค่ะ โกไป ห้องเราค่ะ ออกจากประตู แล้วก็ไปที่ชายหาดได้เลยค่ะ เป็นห้องติดหน้าชายหาดเลยเช้าแล้วค่ะ มาทานอาหารเช้ากันค่ะ เอ๊ะ Poohlyn แต่งตัวไม่ได้เข้าสีกันเลยสักตรง <laughs> อ๋อมีชมพูกับแดง แล้วก็มีหมวกสีเหลือง เดี๋ยวพาไปดูลายอาหารเช้ากันนะคะ ว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างมากินข้าวกลางวันที่ห้องอาหารค่ะ หลักฐานยังคาปากอยู่เลยนะนะ Poohlyn ฮัลโหลค่ะ วันนี้อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ไหน happy ไหมคะ กินกุ้ง หยิบกุ้ง อ่ะ หนูกินสิ เอาขึ้นมากินสิ อ่ะหม่ำหม่ำสิหม่ำหม่ำโชว์หน่อยค่ะ อ่า อ่ะ <laughs> หยิบกุ้งมาให้หม่าม้าเหรอคะ อ่ะ Poohlyn ชิม โนเหรอ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำนะคะ วันนี้ อยู่ในโรงแรมทั้งวันเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวไปดูนะคะ ดู Poohlyn ว่ายน้ำกันนะคะ กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ มารอบนี้สนุกมากเลย <laughs> ชอบที่นี่เหมือนกัน มามามาหน้าสดเลย กำลังจะกลับบ้านแล้วค่ะ Poohlyn happy ไหมคะ bye bye หน่อยเร็ว เรากลับบ้านแล้ว bye bye แล้วก็สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ เรากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหน้า Poohlyn จะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตาม Poohlyn ด้วยนะคะ ดีไหม Poohlyn ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Poohlyn ด้วยนะคะ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย จุ๊บด้วย จุ๊บ คิด โอเค บ๊ายบายค่ะ